อ่าคือตอนนี้สกายก็ไปเรียนแล้วก็ไปซ้อมอยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
เส้นทางเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่โอลิมปิกค่ะ
ฮู้
พี่เกด
ค่ะ
วางแผนไว้ยังไงบ้าง แล้วถ้าสุดท้ายเขาได้เลือกจะเลือกเล่นให้กับ
ถึงไหนแล้ว ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่คิดหรอกว่าเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือทีมชาติอังกฤษ
ต้องคิดแล้วต้องคิดแล้ว
อืม
อืม
คืออายุ สิบแปด เนี่ยต้อง ต้องรู้แล้ว
ค่ะ
เอ่อ <clears throat> จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามี สาม สัญชาติเนาะ ไทย
ค่ะ
อเมริกัน แล้วก็ British
โอ้ว้า
อืม
ใช่ใช่
ว
ดีจังเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะเลือกเอาว่าเขาจะอะไร
สบาย <chuckles>
แต่ว่าแผนของเขาเนี่ยก็คือ High School ที่อังกฤษ แล้วก็ไปเอ่อต่อ University ที่อเมริกา
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ for swimming
ค่ะ
and then after that เขาก็เขาก็ไม่รู้สิเขาก็บอกว่าเขาก็เล็งโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด นะคะ
อืม
ว้าว
แต่จะเป็นประเทศไหนนี่ก็อยู่ที่เขา คือ
อืม
อืม
คุณแม่ก็อยากให้ไทยแลนด์อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
คุณพ่อเขาตอนแรกก็ทีม จี บี แต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มมาทางไทยแลนด์แล้ว เห็นไหมบอกแล้ว ปล่อยให้เขาคิดไปเอง
<laughs>
ให้คิดไปเองก่อน
<coughs> แล้วเดี๋ยวในที่สุดเขาก็ต้องมาทางเรา But anyway เขาก็เริ่มเริ่มที่จะคิดว่าเออ
<laughs>
Thailand it's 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 better in for many reasons so มันอยู่ที่ตัวเขาเองเลยแหละแต่ก็
แล้วเงินรางวัลดีกว่าไหมแม่
yeah for sure
ของไทยใช่ไหมคะ
ของไทยดีกว่า um,
แต่ก็แปลว่ามุ่งหน้าตอนนี้คือ train แล้วก็ฝึกฝน
train แล้วก็
แล้วก็ next stop is Asian Games.
hopefully
ว้าว
I don't know that's that's my my goal.
อืม